กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กน้อยชื่อต้นกล้า อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาเป็นเด็กที่สงสัยและชอบปลูกต้นไม้ วันหนึ่งคุณครูในหมู่บ้านให้เมล็ดถั่วแก่เขาหนึ่งเมล็ด พร้อมบอกว่า ถ้าหนูดูแลมันดีๆ อีกไม่นานมันจะเติบโตเป็นต้นถั่วสูงใหญ่ ต้นกล้าดีใจมาก รีบเอาเมล็ดถั่วกลับบ้าน ขุดดินหลุมเล็กๆ แล้วฝังเมล็ดลงไป วันแรกเขารดน้ำให้ต้นถั่วอย่างดีด้วยความตั้งใจ แต่พอวันต่อๆมา เขาก็เริ่มลืมบ้าง ขี้เกียจบ้าง บางวันรดน้ำ บางวันไม่รด เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ต้นถั่วก็ยังไม่โตสักที มีเพียงยอดเล็กๆโผล่ออกมาเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง วันหนึ่ง คุณครูเดินผ่านมาเห็นก็ถามว่า หนูดูแลมันทุกวันหรือเปล่า ต้นกล้าก้มหน้าสารภาพว่า ไม่ครับ บางวันผมก็ลืม คุณครูยิ้มแล้วพูดว่า การดูแลต้นไม้ก็เหมือนการทำสิ่งใดในชีวิต ถ้าไม่ทำอย่างสม่ำเสมอ มันก็จะไม่เติบโตเต็มที่ ตั้งแต่นั้นมา ต้นกล้าตั้งนาฬิกาปลุกทุกเช้า รดน้ำต้นถั่วทุกวัน พูดกับมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผ่านไปไม่นาน ต้นถั่วก็ค่อยๆเติบโต สูงขึ้น ใบเขียวสด และในที่สุดออกฝักถั่วมากมาย ต้นกล้ายิ้มอย่างภาคภูมิใจ และเรียนรู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความสำเร็จ